หาอะไรกินมื้อเย็นงบ 100 บาทกินอะไรได้บ้างไปดู
หาอะไรกินมื้อเย็นงบ 100 บาทกินอะไรได้บ้างไปดู จะไปกินซูชิ เขากี่ชิ้นแล้วอ่ะ สมัยครับ10 บาทเท่านั้นบางทีก็มาช่วงเขาจะปิดร้านไง
ขนมปังไส้กรอกด้วยทั้งไส้กรอก อืมคิดถึงสมัยเป็นนักเรียนนะครับซื้อกินทุกวันนะทำซอสมากๆมาดูขนมปังดีกว่านี่ครับขนมปัง
แซลมอน burn fry ใส่ชีส อร่อยแซลมอนดิบราดมายองเนสด้วยนะ ฟินเลยอ่ะอร่อย กินแซลมอนมันฟินเนาะไอ้บิวกินอะไรอยู่อ่ะไม่รู้อ่ะแต่แซลมอนก็ชนะแล้วนะ เยี่ยม
ดูความทำซอสโคตรอร่อย ขนมปังไส้กรอกชีส20 บาทนะครับแล้วเนี่ยไส้กรอกอีก80โคตรอร่อยทำงานเลิกดึกๆนะได้ขายไส้กรอกเนี่ยเยียวยาคุณได้เยอะ โคตรอ้วนแต่อร่อยมากของบ้านนานๆกินทีกินเรื่อยๆอ้วนเรื่อยๆเยี่ยม
และสุดท้ายเมนูไหนน่าซดกว่ากัน คอมเมนต์เลย